ถ้าคุณมีงบประมาณ ห้าแสน บาท อยากได้รถยุโรปดูแลง่าย ดูดี ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz C-Class C สองร้อย Compressor ปี สองพันสิบ service มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถยอดนิยมในช่องเลย ดูแลง่ายตามที่ผมรีวิวไว้เลยนะครับ วันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหน สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name วันนี้ KNOW Name มารีวิวรถเบนซ์ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ช่วงนี้นะครับผมจะได้ inbox จากลูกค้าเยอะๆแยะเลย อย่างแรกที่เขา inbox มาก็คือพี่ครับผมอยากได้รถยุโรปเป็นคันแรกที่อยากใช้แต่ดูแลไม่แพงนะครับ รถอะราคาลงแต่อะไหล่ราคาไม่ลง แต่เนื่องจากว่ารถที่มันไม่ได้มีระบบไฟฟ้าเยอะมันจะดูแลง่าย แล้วก็ไม่ได้แพงมากเหมือนรถรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz C-Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองร้อย เป็น C สองร้อย Compressor นะครับ คือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย Compressor ก็คือ Supercharge ตัวนี้เนี่ยให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้าเลยกับเกียร์ ห้า speed แล้ว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เนี่ยจริงๆมีทำตลาดตั้งแต่ประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ถึงประมาณ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ทำตลาดอยู่หลายตัวนะครับ ทั้งเครื่องเบนซินและดีเซล อันนี้ไอเดียสังเกตผมเองนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เนี่ยทำตลาดในไทยยาวนานมาก แล้วตัวรถค่อนข้างเยอะมากนะครับ ออกมานะ ผมว่าคนพอเห็นเป็น C-Class เนี่ยมันค่อนข้างหรูหรามาก สอง นะครับ เน้นความสะดวกสบายเลย แล้วก็ สาม นะ จริงๆตอนนี้นะครับ สิบ กว่าปีแล้วเนี่ย ผมว่ามันยังดูดี แล้วก็ค่ารักษา ดูแลมันไม่แพงมากนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ออกมาตัวแรกๆนะครับ จะมีอยู่ประมาณ สองสาม เครื่องเนาะ เป็น C สองร้อย Compressor นะครับ กับ C สองห้าศูนย์ เครื่องน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ต่างกันที่ ซี ซี แล้วก็แรงม้า แต่จริงๆผมว่าถ้าคนงบประมาณไม่เยอะปี สองพันเก้า สองพันสิบ เนี้ยราคากำลังดีเลย ตัวนี้เป็นตัวอวังกาศ ออปชันจะค่อนข้างเยอะ เป็นตัวรองท็อป เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่ารถน่าใช้ขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้ โอเคครับ มาดูสเปคของ Mercedes-Benz C-Class ตัวนี้เป็น C สองร้อย Compressor ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ รุ่นยอดนิยมในอีกหนึ่งรุ่นในช่องผมนะครับ ที่ผมทำรีวิวไปหลายรอบแล้วว่าเป็นรุ่นที่ดูแลง่าย ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เป็น สี่ สูบบวกกับ Compressor หรือ Supercharge ของภาษาเยอรมันนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวนี้ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ ซึ่งผมว่าเพียงพอนะครับ ผมมี feedback จากลูกค้าหลาย ๆ เจ้านะครับ ที่ใช้ C-Class นะครับ ทั้ง ดับเบิลยู สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ นะครับ บอกอย่างหนึ่งเลยว่าช่วงล่างของ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ เนี่ย จริง ๆ ช่วงล่างเขาดีมากนะครับ นุ่มนวลมาก ดังนั้นจึงเป็นรถที่น่าใช้แล้วราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้คู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า speed นะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นบวกลบได้ โอเค มาดูสเปคข้างนอกนะครับ รถคันนี้เป็นรถ สอง มือนะครับ มีประวัติผมเพิ่ง service นะครับ ระบบแอร์นะครับระบบพัดลมแล้วก็ไล่เรื่องระบบน้ำมาจริงๆอุปกรณ์ตัวนี้ไม่แพงเลยนะครับอย่างที่ผมเคยรีวิวตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ล่าสุดนะครับเปลี่ยนยิ่งช่วงล่างนะจริงๆเอาไปร้านที่ผมจะแนะนำต่อไปในคลิปต่อไปนะครับจริงๆแค่หมื่นกว่าบาท ก็ได้ทั้งคันแล้วนะครับโอเค ไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ ตัวนี้จะยังไม่เป็นตัว แอล อี ดี นะครับถ้าเป็นปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นตัว แอล อี ดี อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ feedback จากลูกค้าเหมือนกันลูกค้าส่วนใหญ่ชอบเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย บล็อกนี้นะครับเพราะเขาบอกว่าเครื่องบอล หนึ่งพันแปดร้อย บล็อกใหม่เนี่ยแรงบิดแล้วก็ อัตราเร่งจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับกันชนหน้าสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวไฟฝั่งนี้เดี๋ยวเราขัดให้ใหม่นะครับ โอเค ล้อนะครับเป็นล้อโรงงานเป็นยางโยโกฮาม่านะยางใช้ได้อยู่รถไม่ค่อยได้ใช้เลยขอบสิบเจ็ดนะครับจากโรงงานผมว่าช่วงล่างของ C Class นะครับ firm ดีแล้วก็น่าใช้มากนะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดู เครื่องกันนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย คอมเพรสเซอร์นะครับหรือ supercharge เนาะ เครื่องโดยรวมสภาพรถโดยรวมนะครับเนี่ยถือว่าดีนะครับเนี่ยรถไม่ได้มีชนหนักอะไรบ้างนะครับเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ผมมี service นะครับมีเปลี่ยนพัดลมนะครับแล้วก็ มีเปลี่ยนเซ็นเซอร์แอร์นะครับไล่ระบบพวกน้ำให้หมดแล้วนะครับ รถเลยขับผมว่าขับดีนะเป็นตัวที่ขับนุ่มนวลมากนะครับ สีโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ คิ้วทุกอย่างยังดูสวยอยู่เลย ยางหลังก็ใช้ได้อยู่นะครับ โยโกฮาม่าขอบสิบเจ็ดเหมือนเดิม นะครับภายในโดยรวมถือว่าให้ดูข้างในนะครับ ข้างในถือว่าสะอาดนะครับเนี่ยพลาสติกข้างหลังยังไม่ได้แกะเลยนะครับ รถไม่โทรมเลยนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับข้างหลังเป็นยังไงบ้าง น่ะตัวนี้ก็จะเป็น ซี สองร้อย นะครับตัวนี้จะเป็นท่อจากโรงงานมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิด ฝาท้ายดูนะครับ อุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับ รถเดิมๆนะครับเนี่ยเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยข้างหลังเดิมๆอยู่เลยนะฮะ อุปกรณ์อะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ อ่ากล่อง อ่าฟิลเนี่ยสีเดิมนะครับเนี่ยเข้าไปดูข้างในเนี่ยตะเข็บเดิมยังอยู่อยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในครับข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ล็อกกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับกุญแจคันนี้มีให้สองดอกนะครับ โอเคภายในสะอาดนะครับนี่คุณดูนะครับภายในสะอาดเลย โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนนะครับ โอเค เปิดแอร์ก่อนนะครับ คันนี้นะครับ รถไมล์แท้ๆนะครับ ไมล์สองแสนสองจริงๆถือว่าไม่เยอะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า รถส่วนใหญ่เนี่ยรถใช้งานก็จะไมล์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ อ่าดูนะปุ่มเนี่ยคุณดูนะเนี่ยพลาสติกเดิมๆเนี่ยทุกอย่างสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นพับกระจกนะครับ โอเคปรับกระจกนะครับ เบาะเมมนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ไฟเป็นไฟออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบรกมือเบรกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันทำอะไรได้บ้างนะครับ ทริปนะครับ อันนี้เล่น audio ทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะ ปรับทุกอย่าง อันนี้จะยังไม่เป็นจอสีนะครับ จะเป็นปีประมาณ สิบสอง สิบสาม ขึ้นไปนะครับ จะเป็นตัว Minor Change เนี่ย จอจะเป็นจอสี เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค วิทยุนะครับ ก็จะเป็นกดตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ วิทยุเดิมๆนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ เนี่ยข้างหลังนะครับ ม่านนะครับ อันนี้ก็เป็น park sensor นะครับ แอร์ แอร์เนี่ยเย็นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เนี่ย ประมาณ สองแสน เนี่ยมันต้องทำแอร์นะครับ อันนี้เราทำให้หมดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้นะครับ เล่มนะครับ รถสองมือนะครับ นี่เราเช็คประวัติเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่า อุปกรณ์ทุกอย่างในรถมีครบนะครับ book service ก็ยังมีอยู่นะครับ เนี่ย อุปกรณ์ออกรถ มีให้หมดเลยนะครับ เนี่ย เขาเก็บประวัติ service ไว้นะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้ต่อจะได้ดูแลง่ายๆนะครับ มาดูเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า speed นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นโหมด Comfort กับ Sport นะครับ Sport ก็กด S ก็อัตราเร่งก็จะดีขึ้นนะครับ หรือถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ย เราสามารถบวกลบตรงนี้ได้เห็นไหมครับ ผมผลักตรงนี้นะไปฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะออกเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ สองนะครับ สาม สี่นะครับ อ่า ดูแลไม่ยากครับ จริงๆผมว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามรอบปกติเนี่ย รถคันนี้ดูแลง่ายมากนะครับ ออปชันนะครับ อ่า ตัวนี้ออปชันก็จะเยอะมาก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ โอเค ตัวนี้ผมมีสั่งที่ปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอใส่ให้นิดนึงนะ ของมาแล้วนะ โอเค ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวปรับจอนะ โอเค ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ เบาะหลังนะครับ ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็แอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแอร์ที่สามารถปรับเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์สองโซนนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หน้าหลังแยกเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าดีนะครับ เนี่ยข้างบนสะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดเลย โอเค เดี๋ยวไปดูครับ รถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ เรามาลองเหยียบสั้นๆนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย คอมคันตัวนี้นะ พอเหยียบปุ๊บนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากที่ให้รู้เลยนะ เนี่ย มันมาไวมากเลยนะครับ ไวจริงๆเลย ไวแบบกวาดปุ๊บมาเลยอะครับ อันนี้ไอเดียผมไม่เฉยนะครับ ผมรู้สึกว่าแรงดึงเนี่ยขับมันกว่าตัวเครื่องตัวสุดท้ายของตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ที่เป็น พันหกร้อย เทอร์โบนะครับ ผมรู้สึกว่าเนี่ยขับแล้วโอ้โหมาเลยครับ เร็วกว่าเยอะนะครับ นี่เป็นหนึ่งที่ไอเดียที่ผมชอบสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ตัว C สองร้อย ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ได้เห็นสเปคนะครับ และรายละเอียดของ Mercedes-Benz C สองร้อย Kompressor นะครับ ตัวรถตัวนี้นะครับ รถผลิต ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ไมล์ สองแสน สองแสนสอง มี service แอร์นะครับ พัดลม รถภายในสวย ใครหารถพร้อมใช้ดูแลง่ายๆ ผมแนะนำคันนี้เลยครับ ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้า หกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์แปด สองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย รุ่นนี้นะครับ ผมทำรีวิวมาเยอะมาก ก็เห็นแล้วว่าจริงๆ ช่วงล่างก็ไม่แพงนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ไม่ได้แพงมาก ระบบไฟฟ้ามีไม่เยอะ ของเล่นก็มีนะครับ ตอนนี้จอ Android ก็เยอะแยะเลยนะครับ ดูขับไปตอนนี้ยังดูดีอยู่เลยนะครับ อยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เรารับซื้อรับขาย รับแลกเปลี่ยน รับฝากขายทั้งหมด มีอะไรให้เรารับใช้หรือต้องการสอบถามข้อมูลก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย